วันนี้นะคะจะมาบอกวิธีนะคะ แก้ปัญหาโทรศัพท์ Facebook นะคะ การเล่นโทรศัพท์ Facebook แล้วเครื่องช้าเครื่องอื่นนะคะ ก็ทำตามขั้นตอนไปอย่างช้าๆนะคะทำตามขั้นตอนไปอย่างที่บอกนะคะ แล้วจะเป็นวิธีที่ง่ายๆเลยค่ะ ก็ลองทำตามขั้นตอนกันดูนะคะ น่าจะมีปัญหาหลายคนหลายท่านนะคะ ที่ว่าปัญหาโทรศัพท์ช้าใช่ไหมคะ เครื่องช้าใช่ไหมคะ เป็นเพราะว่าอะไรหรือคะ ก็เพราะว่าเราเล่นวิดีโอและเราไม่มีการล้างวิดีโอกันเลย ก็ทำให้ความจำในเครื่องของเรานะคะ อัดแน่นไปนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาล้างเครื่องโทรศัพท์กันนะคะ มาล้างวิดีโอที่เราดูกันไปนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ เห็นจุดสามจุดไหมคะ เห็นขีดสามขีดนี้ไหม แล้วเราก็กดลงไปนะคะ หลังจากที่เรากดไปแล้วนะคะ แล้วมันจะมีขึ้นว่า อะไรเอ่ย เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เลื่อนไปนะคะ มันจะมีคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ เรากดเข้าไปเลย อันนี้คือเป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปซับซ้อน แล้วเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เลือกดูเลื่อนดู เห็นไหมคะ มันจะมีคำว่าตั้งการตั้งค่า แล้วเราก็กดไปที่ตั้งค่าเลยค่ะ เมื่อเรากดที่ตั้งค่าแล้วนะคะ แล้วเราก็เลือกดูได้เลยค่ะ เลื่อนเลื่อนดู แล้วมันก็จะมีคำว่าที่ไปตรงกิจกรรมของคุณนะคะ เห็นไหม ไปตรงกิจกรรมของคุณ แล้วก็กดไปตรงที่บันทึกกิจกรรมนะคะ กดไป แล้วพอมาตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะมีคลังมีถังขยะประวัติกิจกรรมนะคะ และตรงนี้ที่เป็นแถบสีฟ้าน้ำเงินนะคะ เราเลื่อนดูเลยค่ะ เลื่อนไปนะคะ และเห็นไหมคะ มันจะมีคำว่าวิดีโอที่รับชมแล้ว เห็นไหมคะ ตรงแถบสีน้ำเงิน คำว่าวิดีโอที่รับชมแล้ว แล้วเรากดเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ วิดีโอเต็มเลยที่เราดูของเพื่อนๆดูไว้ และเราไม่ได้การลบเลย เอ๊ะ ทำไมโทรศัพท์เราช้า เป็นเพราะเหตุนี้เองค่ะ วิดีโอของเราแน่นมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิดีโอแน่นมากเลย เรามากดที่ เห็นไหมคะ คำว่าล้างประวัติการชมวิดีโอ กดไปเลยค่ะ และเราก็มีคำว่ายกเลิกการล้างนะคะ เรากดเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็ทำการล้างอยู่นะคะ ความเอ่อระยะช้าช้าหรือนานมันก็คืออยู่ที่วิดีโอที่เราล้างนะคะ แล้วกดเพื่อเคลียร์ความแน่ใจครั้งหนึ่ง กดล้างครั้งหนึ่ง โอเค ตอนนี้เขาก็ล้างให้เราแล้วนะคะ แล้วเราก็กดได้ออกไปได้ตามปกติเลยค่ะ แล้วลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่มากดที่สามเหลี่ยมเลยนะคะ นี่มาตรงหน้าโปรไฟล์ของเราอันแรกค่ะ มากดตรงสามเหลี่ยมค่ะ แล้วเราไปตรงที่การตั้งค่านะคะ มีคำว่าตั้งการตั้งค่า แล้วเราก็เลื่อนไปเลยนะคะ แล้วมันจะมีไปตรงกิจกรรมของคุณนะคะ แล้วมีคำว่าบันทึกกิจกรรมเห็นไหมคะ บันทึกกิจกรรมแล้วกดไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันจะมี มีคลัง มีถังขยะนะคะ ประวัติกิจกรรม แล้วก็เป็นแท็บสีน้ำเงินนะคะ โพสต์สาธารณะ แท็กสาธารณะ เรากดเลื่อนๆดูค่ะ แล้วดูกดวิดีโอที่รับชมแล้วนะคะ กดเข้าไปค่ะ ตอนนี้เห็นไหมคะ วิดีโอที่เราล้างไปแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็ใครที่โทรศัพท์นะคะที่ เอ่อที่ช้านะแล้วเครื่องแน่นนะคะ อย่าลืมไปล้างเครื่องโทรศัพท์ของตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทำตามขั้นตอนที่ให้ไว้นะคะ แล้วก็จะสนุกในการเล่น เฟสบุ๊ค ค่ะ เครื่องจะได้ออกมาไวไม่ช้าไม่อืดอีกแล้วนะจ๊ะ แล้วอย่าลืม restart เครื่องด้วยนะคะ เวลาที่เราเล่นโทรศัพท์ไปนานๆ restart เครื่องเหมือนด้วยกันได้พักเครื่องด้วยนะคะ จะช่วยทำให้โทรศัพท์ของเรากลับมาไวเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย